ค่ะก็รู้สึกกดดันนะคะกับการเพลย์ออฟในครั้งนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบโอกาสสุดท้ายแล้วเราคิดว่าเราจะช่วยทีมในการคว้าตั๋วใบสุดท้ายได้ไหม
ถามว่ากดดันไหมก็ มันก็แบบนิดนึงค่ะแต่ว่าเราก็มาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็ต้องเต็มที่ให้มากที่สุดเพื่อ คว้าตั๋วใบสุดท้ายแล้วก็ไปฟุตบอลโลกรอบท้ายให้ได้
หมิวเล่นต่างแดนมาครั้งแรกเป็นยังไงครับประสบการณ์
ก็ ดีค่ะรู้สึกเหมือนแบบ มีความท้าทายใหม่ๆแล้วก็สร้าง ประสบการณ์แล้วก็การใช้ชีวิตของเราในโลกฟุตบอลด้วย
ฟุตบอลที่นู่นกับที่นี่กับไทยเรากับที่ไต้หวันความแตกต่างหมิวมองเป็นยังไง
หนูว่า วิธีการเล่นเราแบบว่าดีกว่าแต่ว่าเหมือน การแข่งขันอะไรเงี้ยในบ้านเขามีแบบต่อเนื่องมากกว่าบ้านเรา
ฟุตบอลหญิงมันในระดับโลกเขาพัฒนาเป็นยังไงบ้างแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะตามทันเขา
หนูว่าในแต่ละครั้งทุกปีหนูว่าฟุตบอลหญิงของเราแบบว่าในแต่ละประเทศอะแบบว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับเราก็พัฒนาแต่ว่าหนูว่าการ เขาเรียกว่าการต่อเนื่องมากกว่าในประเทศเรายังแบบไม่เพียงพอ
คิดว่าทีมชาติจะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้ไหม
คิดว่าได้ค่ะ ว่าได้ว่า ทุกทีมมีโอกาสแล้วก็ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้
หมิวพูดถึงน้องๆหน่อยว่า เดี๋ยวนี้น้องๆหลายคนได้มีโอกาสไปเล่นต่างแดนแล้วหมิวมองว่ามันจะเป็นผลดีกับทีมชาติไทย
หนูว่าเป็นผลแบบดีมากสำหรับฟุตบอลไทยแล้วนะคะเหมือนแบบได้ไปเปิดประสบการณ์ให้น้องๆแล้วก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มาพัฒนาในฟุตบอลหญิงในบ้านเรามากขึ้น
ได้คุยอะไรกับน้องๆไหมถึงประสบการณ์2ครั้งในฟุตบอลโลกเพื่อที่จะเป็นแรงจูงใจให้น้องๆเป็นแรงกระตุ้นให้น้องๆ
ก็เหมือนแบบเราก็ได้คุยกันค่ะว่าแบบเหมือนครั้งเนี้ย ง่ายกว่าทั้งสองครั้งเลยอะไรเงี้ยแต่ ด้วยโรคด้วยโควิดอะไรเงี้ยก็ทำให้เราสะดุดไปแล้วก็ แต่เราก็ยังมีความหวังก็ เหมือนวางเป้าหมายให้เป็นทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยก็ร่วมมือกัน
พูดถึงคู่แข่งของเราอยู่กับแคเมอรูนเคยเจอทีมกับแอฟริกามาแล้วในฟุตบอลโลกของ ครั้งหนึ่ง สไตล์บอลแอฟริกาเป็นยังไงที่หมิวเคย
หนูว่าเขาตัวใหญ่แข็งแรงเงี้ยค่ะแบบแล้วก็มีความเร็วหนูว่าถ้า เราวางแผนดีๆแล้วเขาก็มีจุดอ่อนให้เราได้โจมตีเหมือนกัน